น่าอิจฉาชีวิตดี มีคนรับใช้ นกศิขรินธารหลังแต่งงานเศรษฐีเด็ก นกศิขรินธารปล่อยภาพนอนดูวิวสวยๆตอนเช้าจากห้องหรู นักแสดงสาวรุ่นใหญ่นกศิขรินธารต้องบอกว่าชีวิตดีจนสาวๆหลายคนแอบตาร้อนเผาๆเลยทีเดียว นอกจากเธอจะเดินทางท่องเที่ยวบ่อยแล้ว ทางด้านชีวิตรักครอบครัวของเธอก็ดีมากๆ กับสามีนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อไรอันเมอร์ซีเศรษฐีชาวฮ่องกงที่ต้องบอกว่าทั้งรักและตามใจเธอสุดๆไปเลย แม้จะอายุห่างกันถึง 14 ปี แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด ล่าสุดนกได้เผยภาพวิวจากห้องพักสุดหรูในฮ่องกง หลังเธอเพิ่งเดินทางกลับจากเที่ยวพักผ่อนสุดชิลที่เมืองไทยกับเพื่อนๆ และภาพดังกล่าวเป็นภาพการกักตัววันสุดท้าย ที่ต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์บน IG ที่หลายๆคนเห็นแล้วร้องว้าวดังมากๆ และต้องเอามือแทบอกเบาๆ ห่างหายจากวงการบันเทิงกันไปนานสำหรับนางร้ายหุ่นดี นก ที่ล่าสุดเธอมาออกรายการเล่าถึงชีวิตคู่กับไรอัน สามีเศรษฐีชาวฮ่องกงอายุอ่อนกว่า หลังจดทะเบียนสมรสกันมาตั้งแต่ปี 2561 แต่ยังไม่เข้าพิธีแต่งงานอย่างเป็นทางการว่าดูแลเธอดีมาก โดยสาวนกนั้นวางแผนกับไรอันว่าจะเข้าพิธีอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ นอกจากนี้เธอยังเผยอีกว่าเดิมทีเคยมีเศรษฐีรวยระดับประเทศมาจีบ แต่เธอรับไม่ไหวเพราะหน้าบานมากเหมือนมดดำ และกลัวเวลาทานข้าวด้วยกันฟันปลอมจะหลุดออกมา ส่วนไรอันนั้นชอบเธอเพราะเป็นคนตลกรุ่น limited หาไม่ได้แล้ว อยู่ด้วยแล้วสนุก ซึ่งทั้งคู่คบกันมานานกว่า 9 ปี ตอนไรอันอายุ 25 ปี ก็คบมาปีแรก ก็ไม่ราบรื่น เนื่องด้วยไรอันต้องไปเรียนต่อที่อังกฤษ ส่วนนิสัยฝ่ายชายนั้นขี้หึง ตัวนกไปถ่ายรูปกับผู้ชายที่มีซิกแพค มีปัญหากันตลอด นอกจากนี้ยังแค่เลิกกันแบบ 3 สัปดาห์ ตอนหลังจึงหันมาคุยกัน และเธอนิมิตมาแล้วว่า แฟนเธอต้องเป็นลูกครึ่งอยู่บ้านที่ฮ่องกง โดยเมื่อทะเลาะกันตัวไรอันจะเป็นฝ่ายบินกลับมาง้อ จนคบยาว 9 ปี เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ไปเลย จะแต่งกัน 20 มีนาคมที่อิตาลี เขาดูแลเราดีมาก เราไม่อายที่จะพูดว่าชีวิตดีมาก ให้คะแนนเต็มร้อย ตื่นมาก็มีความสุขทุกวัน เขาโรแมนติก ดูแล ใส่ใจ มารายการยังตามมา ไม่รู้ว่าเราลงอะไรไว้หรือเปล่า ตามเราตลอด พ่อและพี่ชายเขาขาย private jet ส่วนไรอันดูแลธุรกิจ dry cleaning แบรนด์ดังฮ่องกง เปิดมา 27 ปีแล้ว เราไปก็ไม่ได้ทำอะไร ชีวิตตื่นมาก็ไม่มีอะไรทำ สามีก็บอกไม่ต้องรีบตื่นหรอก มีเมดดูแลทุกอย่าง เที่ยงสามีก็ส่งรถมารับ จะไปกินข้าวที่ไหน